คืนนั้นเราเดินกลับบ้านคนเดียว ผ่านตรอกเปลี่ยว มีแค่ไฟสลัวดวงเดียวส่องนำทาง พอใกล้ถึง เราเห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้แสงไฟนั้น หันหลังให้เรา ชุดที่เธอใส่เก่าจนขาดวิ่น ดูแล้วขนลุกแปลกๆ แต่เราก็ยังเดินต่อไป จู่ๆ เธอก็หันมาช้าๆ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอย แต่สิ่งที่ทำให้เราหัวใจหยุดเต้นคือ รอยยิ้มของเธอ มันกว้างผิดรูป ฟันซี่เล็กๆ สีเหลืองโผล่ออกมาเกือบถึงหู เหมือนรอยยิ้มของเด็กที่โตเกินไป เราไม่คิดอะไรอีกแล้ว วิ่งสุดชีวิต ไม่กล้าแม้จะเหลียวหลังกลับไปมอง ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยเดินผ่านตรอกนั้นอีกเลย กลัวว่าจะเจอรอยยิ้มแบบนั้นอีก ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง